หน้าที่สำคัญของผู้ใช้น้ำบาดาล เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรการในทางวิชาการสำหรับการใช้น้ำบาดาลแบบอนุรักษ์ บ่อน้ำบาดาลจะต้องมีเครื่องวัดปริมาณน้ำประจำบ่อน้ำบาดาลทุกบ่อ ผู้ประกอบกิจการน้ำบาดาลสามารถเลือกใช้เครื่องวัดปริมาณน้ำประจำบ่อน้ำบาดาลในการติดตั้งสำหรับบ่อน้ำบาดาลได้สองระบบ คือ หนึ่ง ระบบแม่เหล็กและ สอง ระบบดิจิทัล เครื่องวัดปริมาณน้ำแบบระบบแม่เหล็กเป็นมาตรวัดน้ำชนิดกลไกขับเคลื่อนตัวเลขด้วยระบบแม่เหล็กสำหรับเครื่องวัดปริมาณน้ำแบบระบบดิจิทัลเป็นมาตรวัดน้ำชนิดใช้ความเร็วคลื่นความถี่เหนือเสียงหรือใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้า การติดตั้งเครื่องวัดปริมาณน้ำประจำบ่อน้ำบาดาลแต่ละบ่อต้องติดตั้งให้อยู่ในแนวราบเหนือระดับผิวดินพอสมควร ตั้งอยู่ในที่ที่สะดวกและปลอดภัยในการอ่านและการตรวจสอบและต้องติดตั้งตามทิศทางการไหลของน้ำซึ่งมีสัญลักษณ์ลูกศรบ่งบอกอยู่ด้านข้างตัวเครื่องวัดปริมาณน้ำนั้น ตำแหน่งของเครื่องวัดปริมาณน้ำต้องอยู่ห่างจากบ่อน้ำบาดาลไม่เกินสิบเมตรและอยู่หน้าท่อระบายน้ำทิ้ง เครื่องปรับปรุงคุณภาพน้ำ ถังพักน้ำหรือหอถังท่อส่งน้ำระหว่างบ่อน้ำบาดาลกับเครื่องวัดปริมาณน้ำต้องอยู่เหนือระดับผิวดินและไม่มีท่อแยกใดๆ เมื่อเครื่องวัดปริมาณน้ำชำรุดหรือทำงานไม่เที่ยงตรงให้แจ้งเป็นหนังสือต่อพนักงานน้ำบาดาลประจำท้องที่ทันทีและต้องซ่อมเปลี่ยนเครื่องวัดปริมาณน้ำให้ใช้การได้ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่แจ้งให้พนักงานน้ำบาดาลประจำท้องที่ทราบและเมื่อได้ติดตั้งเครื่องวัดปริมาณน้ำใหม่แล้วหรือซ่อมหรือเปลี่ยนเครื่องวัดปริมาณน้ำนั้นแล้วต้องนำพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องวัดปริมาณน้ำและการติดตั้งพร้อมทั้งผนึกตาประทับของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลติดไว้กับเครื่องวัดปริมาณน้ำนั้น ผู้รับอนุญาตใช้น้ำบาดาลต้องมีหน้าที่รายงานการใช้น้ำบาดาลให้พนักงานน้ำบาดาลประจำท้องที่ทราบปริมาณการใช้น้ำบาดาลทุกเดือนโดยจะต้องรายงานภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปตามรูปแบบรายงานการใช้น้ำบาดาล นบทับสิบเอ็ด รายงานการใช้น้ำบาดาลมีความสำคัญมากนะครับ เราจะได้ทราบถึงการใช้น้ำจริงตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้น้ำบาดาล และควบคุมให้เป็นไปตามปริมาณน้ำที่ได้รับอนุญาต และเพื่อการวางแผนการใช้น้ำบาดาลอย่างสมดุล ส่งเสริมให้ประชาชนผู้ใช้น้ำบาดาลมีส่วนร่วมดูแลรักษาแหล่งน้ำบาดาล สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่มีอย่างจำกัดร่วมกันอย่างอนุรักษ์และยั่งยืนครับ